แต่ถ้าเดินเกมแบบนี้ อย่างที่ผมเรียนไว้ 1 ปรับข้ามตรีนะครับ2นะฮะ ดำเนินการในเรื่องของการแก้ไขพรบเลือกตั้งซะ จบ ซึ่งผมบอกแต่แรกนะไอ้เรื่องแก้รัฐธรรมนูญแต่แรกไม่ควรจะทำนะแต่ก็พลาดทำมาแล้วนะผมเรียนว่าไม่ควรทำไม่ควรทำเนี่ยผมพูดอยู่เสมอนะมันจะเป็นเกมเสียเปรียบซึ่งตอนนี้ ฝ่ายค้านนะโดยเฉพาะฝั่งทักษิณเขากลัวมากไอ้ร้อยบัตร1 ต่อ 100เนี่ยนะฮะซึ่งฝ่ายพรรคใหญ่จะเสียเปรียบนะฮะและพรรคเขาก็จะเกิดการเสียเปรียบเนี่ยเขากลัวมากในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั่นหมายความว่าเกมตอนนี้ ถ้าเดินแค่2หลักรัฐบาลก็จะอยู่ครบเทอมที่สำคัญไปมากกว่านั้นโอกาสจะได้เปรียบทางการเมืองสูงกว่า มีการยุบสภาก่อนครบวาระ นั่น สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็มาอยู่ในสตูดิโอนะฮะหลังจากที่เดินทางไป1วันวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับก็เป็นประเด็นทางการเมืองแหละนะนักวิเคราะห์ออกมาการพูดต่างๆนานารัฐบาลไม่ครบอยู่ครบเทอมแน่นอน จะต้องมีการยุบสภานะครับก่อนครบวาระไปไม่รอดรัฐมนตรีก็ไปไม่รอดจะล่มปากอ่าวไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กันกระบวนการวิเคราะห์โหนวันชัยชี้ดาวมฤตยูย้าย7กรกฎาคมสะเทือนทั้งแผ่นดินลุงตู่อยู่ไม่ครบเทอม นะครับโหนวันชัยชี้นะครับดาวมฤตยูย้าย7กรกฎาคมสะเทือนทั้งแผ่นดินลุงตู่อยู่ไม่ครบเทอม จับตาซักฟอกรัฐมนตรีบางคนตกเก้าอี้ นะครับนายวันชัยสอนสิริ นะครับได้โพสต์ข้อความนะครับผ่าน Facebook ว่า6หัวข้อโดย เดือนของรัฐบาลดาวมฤตยูว่า นับตั้งแต่บัดนี้จนถึงสิ้นปีก็6เดือนนั้นเร็วมากเผลอแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว ต่อนนี้เป็นเรื่องที่ร้อนแรงในสภาและนอกสภามีเวลาอยู่ไม่นานจะรักหรือเกลียดรัฐบาล นี้เขาก็มีเวลาเหลืออยู่แค่นี้เท่านั้น และดูสถานการณ์ทางการเมืองทั้งข้อจำกัด ของรัฐธรรมนูญและกฎหมายเลือกตั้งทั้งมฤตยูวันที่7กรกฎาคมนี้นะฮะยังไงรัฐบาลก็อยู่ไม่ครบวาระแน่นอนเขาบอกว่าการจะอยู่หรือไปเป็นเหตุผลทางการเมืองเท่านั้น และนักการเมืองไม่ว่าจะเป็นซีกรัฐบาลหรือฝ่ายค้านมองถึงการเลือกตั้งและอำนาจข้างหน้าทั้งนั้น เสร็จเลยของอำนาจที่เหลืออยู่ในขณะที่มันคือ มันแค่อึดใจเดียววันชัยสอนสิริบอกนั้นนะแบบนั้นนะฮะและขณะที่ผู้มีอำนาจท่านเคยบอกว่าหลังจากการประชุมเอเปก 18 ถึง 19 แล้วค่อยยุบสภาเป็นเวลาที่เหมาะที่สุดแต่ ก่อนจะถึงตอนนั้นอภิปรายไม่วางใจในปลายเดือนนี้มีแนวโน้มว่า มีพระอิพลได้รับบาดเจ็บตายกันบ้าง ส่งผลให้เกิดแรงกระทบกระเทือนไปถึงองคาอพยพของผู้มีอำนาจ 24 สิงหาคม 2560 นายกรัฐมนตรีดำรงตำแหน่งครบ 8 ปีมีประเด็นใหญ่ไม่ควรที่จะมองข้ามตาม ดวงชะตา ฟ้ากำหนด คนบางคนไม่เคยคิดมาก็ต้องมานะครับไม่เคยคิดจะต้องไปจากการกันยายนพฤศจิกายนก็แค่พรรษาเดียวนะครับในวันชัยยังระบุว่านะฮะ เวลามันสั้นจริงๆอย่าคิดอะไรมากเลย3เดือนกับ6เดือนมันไม่ต่างอะไรกันจากมฤตยูย้าย7พฤษภาคมขออภัย7กรกฎาคม สะท้อนเลื่อนลั่นไปทั้งแผ่นดินอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ อย่าประมาทก็แล้วกันอย่างนี้แหละนะฮะ วัดไก่เตี้ยเขตตลิ่งชันจึงทำพิธีสวดมนต์นะฮะเคราะห์ใหญ่เพื่อความเป็นสิริมงคล กับสาธุชนคนทั่วไป 9 กรกฎาคม 18 นาฬิกา ชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่ากรุงเทพมหานครเป็นประธานนักการเมือง ก็มาได้และใครอยู่สั้นอยู่ยาวมาร่วมพิธีนี้มฤตยูเถอะ เจอพิธีนพเคราะห์ของวัดไก่เตี้ยร่มเย็นเป็นสุขแน่นอน นะครับ ในเชิงงานวิเคราะห์อาจารย์วันชัยสอนสิริซึ่งเป็นสวนะก็สรุปง่ายๆก็คือว่า พลเอกประยุทธ์อยู่ไม่ครบเทอมหลังวันที่7กรกฎาคมไม่รอดแล้วนะ7กรกฎาคมสิงหาก็คงต้องจำเป็นต้องยุบสภาผู้แทนราษฎร ในขณะที่นักวิเคราะห์นักข่าวสายทหารก็วิเคราะห์ว่าพลเอกประยุทธ์จะยุบสภา ประมาณสิ้นปีพุทธศักราช 2565 นะครับในขณะที่นักวิเคราะห์นะฮะก็บอกว่าจะยุบสภาแน่นอนอยู่ไม่รอดหรอกเพราะว่ารัฐธรรมนูญมันกำหนดไว้ ให้พลเอกประยุทธ์เนี่ย นะฮะจะต้องยุบสภาก่อนเพราะมันมีเงื่อนไขสสต้องสังกัดพรรคการเมืองอย่างน้อย90วัน นะครับการสังกัดของสส90วันเป็นอย่างน้อยนั่นหมายความว่าถ้าไม่ถูกออกขับออก นะฮะต้องยุบสภาก่อนเพื่อเปิดทางให้สสนั้นนะฮะลงสมัครเลือกตั้ง นะฮะอย่างน้อย90วันคือย้ายพรรคการเมืองได้นั่นหมายความว่าเขามองว่ามีความจำเป็น จะต้องยุบสภาก่อนครบวาระ แต่ในเชิงงานสังเคราะห์มันตรงข้ามกันเลย ตรงข้ามกันเลยนะฮะ งานสังเคราะห์เชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองมันตรงข้ามกันหมดเลย นะครับนักวิเคราะห์มองกันอย่างนั้นนะทั้งนักข่าวสายทหารก็มองอย่างนั้นนะนักวิเคราะห์สถานการณ์ทางการเมืองที่เอาปรากฏการณ์มาพูดเนี่ยก็วิเคราะห์แบบนั้นแต่ในเชิงงานสังเคราะห์ไม่ใช่ ในดูในเชิงโหราศาสตร์ตั้งแต่วันที่7จะเกิดการเปลี่ยนแปลงมฤตยูจะเปลี่ยนแปลงจริงไหมจริง แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไหม มันเกิดการเปลี่ยนแปลงแน่นอนแต่การเปลี่ยนแปลงที่ว่าจะเปลี่ยนแปลงในรูปแบบไหนแค่นั้นเอง นะครับหุ้นส่วนจำได้ไหม ผมเคยเรียนมาตลอดว่า สิ่งที่จะเดินไปตอนนี้ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองเนี่ยเรายืนอยู่บนหลักยุทธศาสตร์ยุทธการไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัยระยะสั้นป้องปรามเยียวยาฟื้นฟูระยะกลางเก็บเกี่ยวพัฒนาเศรษฐกิจนะครับปฏิรูปประเทศระยะยาวนำประเทศเข้าสู่แดนศิวิไลนะครับตอนนี้เราเดินมาแล้วแพ็กเกจมันเดินมาเรื่อยๆแล้ว แต่จังหวะทางการเมืองมันเหมือนลูกตุ้มนาฬิกาเหมือนลูกตุ้มนาฬิกาวิ่งวิ่งวิ่งมันวิ่งจังหวะของมันจะเป็นยังไงมันจะเข้าสู่ งบประมาณวาระ2นะครับมันมีแบ่งเป็น3ยกนะในภาคปฏิบัติการจะแบ่งเป็น3ยกคือ1งบประมาณวาระ1ซึ่งผ่านมาแล้ว งบประมาณวาระ2นะครับซึ่งจะเป็นตัวชี้วัดแต่ก็ยังก็ผ่านนะครับแล้วก็เรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับเขามองว่าเนี่ยอภิปรายไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์ไม่รอดหรอกนักวิเคราะห์ไหนก็พูดเหมือนกันหมดอะไม่รอดไม่รอดไม่รอด ผมพูดคนเดียวรอด วิธีการรอดทำไงทราบไหมฮะ เมื่อจังหวะมาถึงมันอยู่ที่ ตัวเราเองบางคนโอ้ยโหดวงมันจะเป็นอย่างนี้ไม่ใช่ลิขิตฟ้าลิสู้ลิขิตตนผมฟันธงเลย นะครับเอาละจะเดินเกมยังไงในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองผมเรียกว่าชั้นสูงนะ หลักง่ายๆนะครับอภิปรายไม่ไว้วางใจว่าไปวางข้อตกลงกับพรรคเล็กพรรคใหญ่พรรคกลางให้เรียบร้อยเกมตอนนี้กำลังบีบให้เกิดการปรับรัฐมนตรีอย่างน้อย2ตำแหน่งนะครับ1รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย2รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ2ตำแหน่งนี้ โอกาสปรับค่อนข้างจะ 90% แล้วเกมมันบีบให้ต้องปรับแล้วถ้ารัฐบาลอยากไปต่อ อีก2ตำแหน่งนะครับที่นี่ ธรรมนัสกับนฤมลเนี่ยไม่อยู่ธรรมนัสกับนฤมลเนี่ยถูกขับออกในตอนนั้นโดยคำสั่งของนายกรัฐมนตรีเนี่ย ส่งผลทำให้ตอนนี้ตำแหน่งว่าง2ตำแหน่งนะครับซึ่งในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงควรจะปรับรัฐมนตรีอย่างน้อย2ตำแหน่ง1ให้ธรรมนัสไป2ให้ พรรค ของชัตปูนไปนะครับอีก2ตำแหน่งให้พรรคใหญ่เขาปรับกันเองส่วนที่เหลือให้กระบวนการปรับกันเองไม่ปรับไม่ได้ ทำไมอ่ะ เพราะในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองจังหวะเชิงการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้น และมันจะต้องเกิดขึ้นหลังการอภิปรายไม่ไว้วางใจเกมมันจะเบียดทุกอย่างมันจะนำมรสุมมันมาเลย ม็อบจะมาทั้งนอกสภาในสภามันจะเกิดความขัดแย้งเพราะ ฝ่ายค้านจะเร่งปฏิกิริยาทางการเมืองหาเสียงให้ได้มากที่สุดเพื่อต่อต้านรัฐบาลชุมนุมให้ได้มากที่สุดและก่อความวุ่นวายในสภาให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะให้เขามีคะแนนนิยมมากที่สุดฝ่ายใดเป็นฝ่ายต่อต้านฝ่ายนั้นมีโอกาสได้รับคะแนนความเห็นใจจากประชาชนมากที่สุด จังหวะของมันนั่นหมายความว่าวิธีการแก้ก็คือไปยากแหละ นะฮะก็หลังการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ใครจะรอดใครไม่รอดก็ปรับคำตรีแค่นี้เอง นะครับปรับให้เหมาะสม ใช้หลัก push the right man the right job ใช้คนที่ถูกกับงานใช้งานที่ถูกกับคนก็ปรับหลังการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ทีนี้ประเด็นที่น่าสนใจต่อไปก็แค่ผมย้ำอีกรอบนึงนะประเด็นที่น่าสนใจต่อไป คือ เรื่องของสสต้องสังกัดพรรคการเมืองในระยะเวลา90วันเนี่ย มันอยู่ในหมวดไหนเรื่องของคุณสมบัติ ของนักการเมืองตอนนี้พรบเลือกตั้งออกมาหรือยังมันยังไม่ออกนะพรบเลือกตั้งกำลังอยู่ในระหว่างการแก้ไขไอ้100ไอ้500กำลังเถียงไปเถียงมาอะละผมเข้าใจมันเป็นกลยุทธ์ทางการเมืองเพื่อลากเวลาให้มันยาวที่สุด ก็ไปปรับดิถ้าจะให้อยู่ครบก็ไปปรับดิไม่จำเป็นจะต้องสังกัดพรรคการเมืองภายในระยะเวลา90วันยกข้อนี้ออกจบ ไม่มีอะไรเลย นั่นมันต้องลิขิตฟ้าลิขิตเฟ้อโอ้ยฟ้าลิขิตมาแล้วไม่ใช่ มันอยู่ที่เราอะเข้าใจรู้ว่าปัญหามันเกิดขึ้นตรงนี้เราแก้มันหรือเปล่า นะครับ มันอยู่ที่พลเอกประยุทธ์เองอะจะอยู่ครบเทอมไม่อยู่ครบเทอมอะถ้าอยู่ครบเทอมก็แก้ซะ ปรับครม.ซะ ก็แค่นั้นน่ะแต่ถ้าไม่ต้องการอยู่ครบเทอมก็ยุบสภาเลยให้สสออกไปแต่ตอนนั้นเนี่ยจะโดนถล่มยับ ผมเรียนให้ทราบนะฮะทักษิณเนี่ยเอาคนเนี่ยเดินทางไปที่ดูไบเดินทางไปยังต่างประเทศไปถ่ายรูปกันนะฮะเยอะแยะเพื่ออะไร เพื่อที่จะเรียกคะแนนนิยมเพราะเขาหวังว่าจะมีการยุบสภา หลังจากการประชุมโอเปกนะฮะเขาประเมินว่าจะมีการยุบสภาในเดือน พฤศจิกายนหรือเดือนธันวาคมนะเพราะต้องสังกัดพรรคอย่างน้อย3เดือนมันครบวันละเนี่ยวันที่23มีนาคม นะครับนั่นหมายความว่าธันวาเนี่ยพฤศจิกายุบสภาแน่ก่อนปีใหม่มันต้องมีการยุบสภาแน่เขาประเมินอย่างนั้นแต่ถ้าเดินเกมแบบนี้ อย่างที่ผมเรียนไว้1ปรับข้ามตรีนะครับ2นะฮะ ดำเนินการใน เรื่องของการแก้ไขพรบเลือกตั้งซะ จบ ซึ่งผมบอกแต่แรกนะไอ้เรื่องแก้รัฐธรรมนูญแต่แรกไม่ควรจะทำนะแต่ก็พลาดทำมาแล้วนะผมเรียนว่าไม่ควรทำไม่ควรทำเนี่ยผมพูดอยู่เสมอนะมันจะเป็นเกมเสียเปรียบซึ่งตอนนี้ ฝ่ายค้านนะโดยเฉพาะฝั่งทักษิณเขากลัวมากไอ้100 บัตร101 ต่อ 100เนี่ยนะฮะซึ่งฝ่ายพรรคใหญ่จะเสียเปรียบนะฮะและพรรคเขาก็จะเกิดการเสียเปรียบเนี่ยเขากลัวมากในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั่นหมายความว่าเกมตอนนี้ ถ้าเดินแค่2หลักรัฐบาลก็จะอยู่ครบเทอมที่สำคัญไปมากกว่านั้นโอกาสจะได้เปรียบทางการเมืองสูงกว่า มีการยุบสภาก่อนครบวาระ นั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
หากสยามยังอยู่ ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คง ชีพ ด้วย
หากสยามพินาศลง ไทยอยู่ ได้หรือ เราก็เหมือน มอดมวยหมด สิ้นสกุลไทย
ใครร้านใครรุก ดาวแดนไทย ไทยรบจนสุดใจ ขาด ดิน
เสียเนื้อเลือดหลั่งไหล ยอมสละ สิ้นแล
เสียชีพไป เสียสิ้น ชื่อ
ก้องเกียรติงาม ใครร้านใครรุก ดาวแดนไทย ไทยรบจนสุดใจ ขาด ดิน เสียเนื้อเลือดหลั่งไหล ยอมสละ สิ้นแล เสียชีพไป เสียสิ้น ชื่อ ก้องเกียรติงามก้อง เกียรติ หากสยามยังอยู่ ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คง ชีพ ด้วย
หากสยามพินาศลง ไทย